สวัสดีครับ test เสียงก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ โอเคครับ โอเคครับเราพร้อมกันแล้วเนาะ ครับ สวัสดีชาวแฟนคลับ Milwaukee ทุกท่านที่กำลังชมไลฟ์สดของเราอยู่ขณะนี้นะครับตอนนี้ผมนะครับบิวนะครับ บิวอยู่ที่ Homehub สาขาขอนแก่นครับซึ่งเราจะเห็นข้างหลังนะครับโลโก้ Milwaukee เบลเริ่มเลยครับตอนนี้เราอยู่กันที่ Homehub สาขาขอนแก่นซึ่งเขาได้เปิดสาขา Milwaukee สาขาใหม่เป็นครั้งแรกของ Homehub นะครับซึ่งบอกเลยว่างานนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าในบูธของ Milwaukee มีอะไรบ้างครับเชิญครับเดี๋ยวตามผมมาเลย ว้าว บอกเลยครับว่างานนี้ครับเราจัดมาเครื่องมือเราจัดเครื่องมือมาครบทุกแพลตฟอร์ม เอ็ม สิบสอง เอ็ม สิบแปด เอ็ม เอ็กซ์ มาหมดรวมถึงอุปกรณ์ Hand Tool Accessory ครบครับดูขนาดบูธซะก่อนอืม นี่ครับโซนนิ่งโซนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องมือ เอ็ม สิบสอง เอ็ม สิบแปด นะครับที่เราเอามานะครับมีครบทุกอย่างเครื่องตัดเครื่องเจียนนะครับสว่านตัวเจาะบล็อกมาหมดครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูโซนถัดไปครับ ตอนนี้ทุกคนเขากำลังเล่นกิจกรรมกันอยู่เป็นชื่อกิจกรรม Scratch and Win นะครับซึ่งอันนี้มีเฉพาะในงานที่ที่นี่นะครับใครที่มาซื้อนะครับแล้ว ครบยอดที่ถึงนะครับก็จะได้ขูดลุ้นรางวัลกันนะครับผมซึ่งเขากำลังร่วมกิจกรรมกันอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองดูถัดไปนะครับตรงนี้จะเป็นโซน outdoor power tool นะครับผมที่เห็นเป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 ็นผนังไม้ๆแบบนี้คือเราจะมีเจ้านี่นะครับผมเป็นตัวชุดก็จัดเก็บอุปกรณ์ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในปีนี้เลยนะครับปกติแล้วเราจะวางของไว้กับพื้นใช่ไหมและทำไมเราจะแขวนไว้กับกำแพงไม่ได้ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ เราจะจัดเก็บของบนกำแพงได้ ไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูต่อไปเลยดีกว่าครับเชิญครับ ว้าว ตรงนี้จะเป็นโซน hand tool กับ accessory นะครับซึ่งเราเอามาครบนะครับทุกอย่างเลยถุงมือเรามีนะครับ อืม นะครับส่วนด้านนี้เลยครับ สำหรับช่าง ทุกประเภททุกช่างทุกสายงานที่มาที่ Homehub สาขาขอนแก่นนะครับ โซนตรงนี้เราจะจัดเอาไว้เป็นล็อกๆสำหรับช่างไม้ช่างยนต์ช่างไฟฟ้าแล้วก็ช่างที่เป็นช่างเจาะเจาะปูนขนาดใหญ่เราก็มีนะครับ บอกเลยว่าถ้ามาถึงที่นี่แล้วแบบว่าเอ๊ะเป็นช่างไฟฟ้าเราจะดูเครื่องมือประเภทไหนของ Milwaukee ดีมาโซนนี้เลยครับซึ่งเรามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่แล้วนะครับว่าท่านอยากได้อุปกรณ์ประเภทไหนดูได้เลยนะครับ เดินมาดูข้างใน pack out เราก็มีนะตะกี้ที่เรามีแขวนผนังตอนนี้เราที่เป็น pack out ปกติตั้งโต๊ะเอ่อตั้งพื้นก็มานะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเดินมาดูตรงนี้นิดนึง นี่ที่เราเห็นข้างนอกนะครับลองกล้องลองส่องไปดูเลยตรงนั้นจะเป็นเต็นท์นะครับซึ่งเป็นเต็นท์ อาร์ เอ็กซ์ ของ หากว่าท่านที่สนใจเครื่องมือ Milwaukee แล้วยังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะพลังพลังจะพอไหมเครื่องมือจะดีไหมมาลองก่อนซื้อได้ครับเต็นท์เราจะอยู่ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับมาได้เลยแล้วก็พิเศษจริงๆครับฉลองเปิดร้านใหม่ที่ Homehub สาขาขอนแก่นนะครับมีกิจกรรมและโปรโมชั่นพิเศษมากมายตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมจัดเต็มจุกๆไปเลยนะครับซึ่งใครที่มาเนี่ยเรามีทั้ง TOP SPENDER ยอดซื้อสูงสุดก็รับรางวัลเป็นชุด Camping Set พรีเมียมของ Milwaukee เก๋ๆไปเลยเรามีกิจกรรม Scratch and Win ซื้อครบยอดนะครับก็ได้ขูดลุ้นรับรางวัลรับโชคกันไปเลยนะครับรวมถึงโปรโมชั่นพิเศษจัดหนักจัดเต็มทั้งเครื่องมือแล้วก็ชุดจัดเก็บอุปกรณ์นะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงขอนแก่นหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเดินทางมาที่ Homehub สาขาขอนแก่นแล้วลองมาดูกันครับว่า Milwaukee ของเราเนี่ยเจ๋งแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันนะครับ